สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Oh my goddess วันนี้จะพาทุกๆคนไปรู้จักกับเทพีที่ได้รับการบูชากันอย่างแพร่หลายในศาสนาฮินดู นั่นก็คือพระแม่ลักษมี เริ่มกันเลยนะคะ พระแม่ลักษมีเป็นใครนะ พระแม่ลักษมีเป็นเทพีที่เป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง ความเจริญรุ่งเรือง และโชคลาภ ทรงมีความงามและความบริสุทธิ์อันเลิศล้ำ มักปรากฏในภาพที่มีสี่กร ถือดอกบัวและเหรียญทอง และที่สำคัญพระแม่ลักษมีเป็นภรรยาของพระวิษณุเทพ ผู้รักษาและปกป้องโลกอีกด้วย ถ้าพูดถึงบทบาทของพระแม่ลักษมีในศาสนาฮินดู พระแม่ลักษมีมีความสำคัญอย่างยิ่ง พระนางเป็นเทพีแห่งความมั่งคั่งและโชคลาภ การบูชาพระแม่ลักษมีจะนำพาโชคดีและความสำเร็จในชีวิตให้กับผู้บูชา นอกจากนี้พระนางยังเป็นสัญลักษณ์ของความงามและความบริสุทธิ์ เป็นแรงบันดาลใจให้เรารักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วบทบาทในตำนานล่ะ มีไหม ก็มีแน่นอนค่ะ มีหลายตำนานที่เล่าเรื่องพระแม่ลักษมี หนึ่งในนั้นก็คือการเกิดขึ้นจากทะเลน้ำนมในระหว่างการกวนเกษียรสมุทร โดยพระแม่ลักษมีได้ออกมาจากทะเลพร้อมกับดอกบัวในมือ และได้สมรสกับพระวิษณุ นอกจากนี้ยังมีบทบาทสำคัญในมหากาพย์รามายณะและมหาภารตะอีกด้วย ทีนี้เรามาดูกันว่าถ้าอยากบูชาพระแม่ลักษมีเนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง เริ่มจากการทำความสะอาดสถานที่บูชาให้เรียบร้อยค่ะ เพราะความสะอาดเป็นสัญลักษณ์ของการต้อนรับพระแม่ลักษมี จากนั้นจัดเตรียมแท่นบูชาหรือพื้นที่สำหรับการบูชาพระแม่ลักษมี อาจใช้ผ้าสีแดงหรือสีทอง คลุมแท่นบูชาและวางรูปภาพหรือว่ารูปปั้นของพระแม่ลักษมีไว้บนแท่น แล้วของบูชาล่ะมีอะไรบ้าง ก็มีหลากหลายมากนะคะ ที่เราสามารถที่จะบูชาได้อย่างเช่นดอกบัว ผลไม้สด ขนมหวาน ธูปเทียน น้ำบริสุทธิ์และนม รวมถึงเหรียญหรือเงินเพื่อแสดงความมั่งคั่ง การสวดภาวนานะคะ ก็สำคัญไม่แพ้กันค่ะ ลองเตรียมบทสวดเช่น โอมศรีมหาลักษมีเยนะมหา อันนี้เป็นบทสวดของศาสนาฮินดูเลยนะคะ และสวดด้วยใจที่สงบศรัทธา ขอพรให้พระแม่ลักษมีประทานความมั่งคั่งและโชคลาภให้กับเรา อย่าลืมทำพิธีกรรมต่างๆด้วย เช่น การสรงน้ำรูปปั้นพระแม่ลักษมีด้วยน้ำบริสุทธิ์และนม จุดธูปและเทียน และทำสมาธิเพื่อเสริมสร้างความสงบในจิตใจ หลังจากพิธีบูชา อย่าลืมแบ่งปันขนมและผลไม้ให้กับคนอื่นๆ หรือทำบุญให้กับคนยากไร้เพื่อเพิ่มบุญกุศล การบูชาพระแม่ลักษมี ไม่ใช่แต่แค่การแสดงความเคารพและศรัทธา แต่ยังเป็นการเชื่อมโยงเรากับพลังแห่งความมั่งคั่งและความเจริญรุ่งเรือง เป็นการเสริมสร้างความหวังและแรงบันดาลใจให้กับเราทำความดีและแสวงหาความสำเร็จในชีวิตด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับตำนานพระแม่ลักษมี แต่นะคะยังมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆให้อีกด้วยค่ะ เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่เรานำมาให้ทุกคนนั่นก็คือ พระแม่ลักษมีมีความสำคัญในเรื่องของบทบาทหลายด้านในศาสนาฮินดูดังนี้ค่ะ 1. เป็นเทพีแห่งความมั่งคั่งและโชคลาภ พระแม่ลักษมีเป็นเทพีที่มอบความมั่งคั่งและความเจริญรุ่งเรืองและโชคลาภให้แก่ผู้บูชา การบูชาพระแม่ลักษมีมีความเชื่อว่าจะนำพาโชคดีและความสำเร็จในชีวิตเข้ามาค่ะ 2. เทพีแห่งความงามและความบริสุทธิ์ พระแม่ลักษมีเป็นสัญลักษณ์ของความงามและความงดงาม และความบริสุทธิ์ ทรงเป็นแรงบันดาลใจในการรักษาความสะอาดและการประดับประดา 3. ภรรยาของพระวิษณุ พระแม่ลักษมีเป็นภรรยาของพระวิษณุเทพผู้รักษาและปกป้องโลก บทบาทของพระนางคือการเสริมสร้างและสนับสนุนพระวิษณุในภารกิจปกป้องและรักษาสมดุลของจักรวาล ดังนั้นพระองค์จึงมีคุณสมบัติพิเศษตรงที่ว่าเมื่อใครบูชาก็สามารถขอเรื่องของความรักได้ด้วย 4. การบูชาในเทศกาลดีปาวลี เทศกาลดีปาวลี หรือเทศกาลแห่งแสงสว่าง เป็นเทศกาลที่สำคัญที่สุดในการบูชาพระแม่ลักษมี ผู้คนจะทำพิธีบูชาและประดับประดาบ้านด้วยโคมไฟ เพื่อเชิญพระแม่ลักษมีมามอบความมั่งคั่งและโชคลาภ 5. สัญลักษณ์ของการบรรลุความสำเร็จ พระแม่ลักษมีเป็นตัวแทนของการบรรลุความสำเร็จทั้งในด้านวัตถุและจิตวิญญาณ พระนางทรงสอนให้ผู้คนแสวงหาความมั่งคั่งด้วยวิถีที่สุจริตและมีศีลธรรม ดังนั้นพระแม่ลักษมีจึงมีบทบาทสำคัญในการเสริมสร้างความเชื่อมั่นและความหวังให้กับชีวิตของผู้บูชา ทรงเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนทำความดีและแสวงหาความสำเร็จในชีวิตด้วยวิถีที่ถูกต้องและมีคุณธรรมค่ะ อีกเกร็ดความรู้หนึ่งก็คือเรื่องของการสวดบูชาค่ะ เรามาดูกันสิว่าการออกเสียงโอม สี มหา ลักษมีเย นะมหา นั้นนะคะ หมายถึงอะไรกันบ้างค่ะ โอมสีมหาลักษมีเยนะมหา เป็นบทสวดที่มีความหมายทางศาสนาฮินดูอย่างลึกซึ้ง ความหมายของบทสวดนี้ก็คือ โอม เป็นเสียงสากลของจักรวาล มักใช้เป็นการเริ่มต้นบทสวด เป็นเสียงที่สื่อถึงพลังงานอันสูงสุดและศักดิ์สิทธิ์ สี เป็นคำที่ใช้เป็นเครื่องหมายของความเคารพและการบูชา มักใช้เป็นคำนำหน้าชื่อของเทพเจ้า หรือผู้ที่ได้รับการยกย่อง มหา แปลว่าใหญ่หรือยิ่งใหญ่ แสดงถึงความยิ่งใหญ่และความสำคัญ ลักษมีเย เป็นรูปผันของชื่อลักษมีในภาษาสันสกฤต ซึ่งหมายถึงพระแม่ลักษมี เทพีแห่งความมั่งคั่งและความเจริญรุ่งเรือง นมหา แปลว่าข้าพเจ้าน้อมสักการะ หรือข้าพเจ้าขอนอบน้อม ดังนั้น โอมศรีมหาลักษมีเยนมหา จึงหมายความว่าข้าพเจ้าขอน้อมสักการะแต่พระแม่ลักษมีผู้ยิ่งใหญ่ เป็นการสวดมนต์เพื่อขอพรและแสดงความเคารพต่อพระแม่ลักษมี โดยเชื่อว่าจะได้รับพรแห่งความมั่งคั่งความเจริญรุ่งเรืองและโชคลาภค่ะ แล้วความเชื่ออีกหนึ่งความเชื่อนะคะ ก็คือถ้าเราจะบูชาพระแม่ลักษมี เราจะต้องบูชาพระพิฆเนศก่อนค่ะ ใช่ค่ะ ความเชื่อในศาสนาฮินดู โดยเฉพาะในวัฒนธรรมและประเพณีของชาวฮินดู การบูชาพระพิฆเนศก่อนบูชาเทพองค์อื่นๆ รวมถึงพระแม่ลักษมีถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่สำคัญ นี่เป็นเพราะ พระพิฆเนศเป็นเทพแห่งการขจัดอุปสรรคและการเริ่มต้นใหม่ การบูชาพระพิฆเนศก่อนเชื่อว่าจะช่วยทำให้พิธีกรรมและการบูชาเทพองค์อื่นๆ เป็นไปอย่างราบรื่นและปราศจากอุปสรรค เมื่อทำพิธีบูชาโดยปกติขั้นตอนจะเป็นดังนี้ค่ะ 1. บูชาพระพิฆเนศ เริ่มต้นด้วยการบูชาพระพิฆเนศโดยการจุดธูปเทียนและถวายดอกไม้ ขนมหวาน และสวดบทบูชาพระพิฆเนศ เช่น โอมกันกันนาตะปะเยนะมหา โอมกันกันนาปะตะเยนะมหา โอมกันกันนา ปะตะเยนะมหา 2. บูชาพระแม่ลักษมีหลังจากบูชาพระพิฆเนศเสร็จแล้ว จึงบูชาพระแม่ลักษมีด้วยขั้นตอนและของบูชาที่เตรียมไว้ รวมถึงการสวดมนต์ โอมศรีมหาลักษมีเยนะมหา การปฏิบัติตามขั้นตอนนี้ไม่เพียงแต่เป็นการแสดงความเคารพต่อพระพิฆเนศและพระแม่ลักษมีเท่านั้น แต่ยังเชื่อว่าจะทำให้การบูชานั้นสมบูรณ์และได้รับพรอย่างเต็มที่ค่ะสำหรับการบูชาพระพิฆเนศนะคะ มีอีกหนึ่งทริคนั่นก็คือ การเตรียมแท่นบูชา โดยที่มีรูปภาพหรือว่ารูปปั้นพระพิฆเนศ ธูปเทียนดอกไม้โดยเฉพาะดอกดาวเรือง ขนมโมทกะ หรือขนมหวานอื่นๆที่พระพิฆเนศโปรด ผลไม้น้ำบริสุทธิ์ สวดมนต์บูชาพระพิฆเนศจุดธูปและเทียน วางดอกไม้และบูชาของหน้ารูปพระพิฆเนศ สวดบูชาพระพิฆเนศด้วยบทที่กล่าวมาหรือว่าบทอื่นๆที่คุณผู้ฟังอยากจะได้ อยากจะสวดนะคะ มีบทมากมายเลยสำหรับในประเทศไทยนะคะ ก็มีบททั้งแบบมหาเศรษฐี บทสำเร็จ บทสำหรับสุขภาพต่างๆ ก็มีแล้ววันหลัง ช่องของเราก็จะนำมาเสนอให้ฟังกันอีกค่ะ ส่วนการบูชาพระแม่ลักษมีหลังจากบูชาพิฆเนศเสร็จแล้ว ให้เปลี่ยนไปบูชาพระแม่ลักษมีโดยเตรียมแท่นบูชาและของบูชาเช่นเดียวกับขั้นตอนที่กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ วางรูปพระแม่ลักษมีหรือว่ารูปปั้นนะคะ จุดธูปเทียน วางดอกไม้ผลไม้และขนมหวานหน้ารูปพระแม่และสวดบูชาพระแม่ลักษมีนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ การบูชาตามขั้นตอนนี้จะช่วยให้การบูชาเป็นไปอย่างสมบูรณ์ และได้รับพรทั้งจากพระพิฆเนศและพระแม่ลักษมีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนได้ทำความรู้จักพระแม่ลักษมีมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา Oh my goddess เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้อีก แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ